ช่วงเช้า
ความรู้สึกที่ดีแต่ว่าไม่มี
ที่เรา ตื่น
ความเข้าใจว่าหมายความว่าอย่างไร
ใจก็ตื่นเวลา
แต่ถ้าหากว่าใจเขาดีแล้วก็รู้จักด้วยว่าหมายความว่าไงมันก็ใช้ได้
4 ก็ได้ทำ
มันไม่ได้เหมือนเครื่องรางของขลัง
ความอะไร
รู้สึกว่าดีแต่ว่าเอาไปใช้ไม่ได้
เจริญสติไป ไหว
แต่ถ้าหากว่า แผ่เมตตาในลักษณะที่ให้ทำเนี่ย
รักษากาย รักษาใจให้
มันเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ รู้สึกว่าดีแล้วก็ใช้ได้ด้วย
รู้ที่ ธรรมดาที่เราปฏิบัติประโยชน์
ประโยชน์มันก็ต่างกันมากนะสมัยใหม่
หมายถึงปฏิบัติประโยชน์เครื่องผ้า
นั้นอะไรก็ตามมันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองด้าน
เป็น นั่นเป็นนี่
หมายถึงว่ามันดีด้วย
นั้นแสดงว่าการ
แล้วก็เป็นกุศลด้วย คือใช้ได้คำว่ากุศลคือใช้ได้
ปฏิบัติกรรมฐานไม่ได้ใช้
อีกความหมายหนึ่ง
ครบถ้วน
คำว่าดีคือทำให้ความรู้สึกดีความรู้สึกสบายผ่อนคลาย
อุบาสิกว่าธรรมโม
ไม่เกิดเป็น
เวรักขติธรรมจารี
ปฏิฆะ
ย่อมรักษาเป็นนิจ
หรือหงุดหงิด เป็นกุศลไปในตัว
แต่เรามาทำแล้วทำไมถึงไม่รักษา
ดังนั้นเองถ้าหากว่า เราทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
ที่เป็น
มันก็เป็น
กายใจรักษากายเราด้วยรักษาใจเราด้วย
เรื่องควา
แสดงว่า
มริเริ่มในสิ่งที่
เราปฏิบัติไม่ใช่ทำไม่ดีแต่เราปฏิบัติโดยไม่รู้ตัว
ใหม่ๆนะซึ่งเรา
ว่าเราปฏิบัติเรา
โลกมันเจริญถ้าเรา
ไม่ได้เป็นการรักษากาย
ย่ำทำอะไร ย่ำรอย
ซึ่ง
ตรงที่เดิมแต่ว่า
มาเองได้ตระหนักเรื่องนี้ตั้งแต่
มันไม่ชัด มันก็จะทำให้
สมัยเข้าปฏิบัติเข้าใจ
ความมั่นคงน้อยเหมือนกับทาง
เริ่มต้น
นะ แล้วก็เดินทาง
ย่อมรักษาผู้
สเปสปะนั่นแต่ถ้ามันเป็นทางที่แน่นอนทางที่ชัดเจน
เป็นนิจ
แล้วมั่นคงยิ่งขึ้น
ทาง
เมื่อก่อนเป็นทาง
ธรรมจเรสุจริตัง
ลูกรังธรรมดาพอลูกรังก็มาเป็นทาง
ต่อมา ธรรมโม
ดีหน่อยนะ
เวรคติธรรมจารี
จนมาเป็นทางลาดยางทางเทคอนกรีต
ธรรมจเรสุจริตัง
ย่ำความ
การที่เราจะ
เรียบง่ายและมั่นคงในเส้นทางให้มากขึ้น
ทำได้
ฝัง
ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายกายจิตใจ
รากฝังความหนักแน่นเส้นทางก็เดินง่ายขึ้นนะ
เราปฏิบัติทำให้ถูก
เมื่อก่อนจากเดินทาง ป่าทางลัดธรรมดามาเป็นทางล้อทางเกวียนมาเป็นทางรถ
ธรรมจารีสุจริตัง ปฏิบัติธรรมให้
แล้วก็มาเป็นทางคอนกรีตทางลาดยางทางเส้นเดียวกันนะแต่พัฒนาให้มันเข้มแข็งขึ้น
ทั้งสองรักษา ที่จะได้ประโยชน์
วิธีการปฏิบัติการเจริญสติก็เหมือนกัน
นี้เราก็เรียนธรรมโมสุจิโนสุขมัง
แม้ว่าเราจะใช้รูปแบบการเคลื่อนไหว
สุขปรมัง
แต่การเคลื่อนไหวนอกจากเป็นเคลื่อนไหวกระแสหลัก
เราสุข เรา เราปกติแล้วย่อม
คือการเคลื่อนไหว
นำสุขมาให้ตนทั้งกายและใจ
แบบ รูปแบบ เดินจงกรมสร้างจังหวะนี้เป็นการเคลื่อนไหวกระแสหลัก
ที่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติไปแล้วมันยังไม่สบายในกายในใจเพราะอะไร
ต้องทำเอาไว้ อย่าทิ้ง แต่การเคลื่อนไหวกระแสรองที่เรียกว่าอิริยาบถย่อย
อันนี้เราก็ต้องมานั่ง
ก็ทำให้มั่นคงเหมือนกันนะ
ทำความเข้าใจ
เช่นอิริยาบถสี่
ว่า
เรียกว่ายืนเดินนั่งนอน
ใน ตัวของเราเนี่ยความสุข
อิริยาบถย่อยคือสัมปชัญญะปัปพะ
นะ ต้องภาวนา
ที่เรียกว่าทางกระแส
เรา
รอง
ภาวนาอย่างไร
นะ
ภาวนาก็คือ
ในสัมปชัญญะปัปพะอีกยิ่งมากนะพับตาอ้าปากหายใจ
เรา ก็คือทำหน้าเรานี่ถือว่าเป็นรูปธรรม
เลี้ยวซ้ายไหลขวาก้มเงยหยิบจับจับฉวยทำงาน
รูปธรรมที่ เรา
ซึ่งมันมีอยู่แล้วชีวิตจริงของเราเนี่ย แต่ว่าการภาวนา
ลืม
ด้วยวิธีการเคลื่อนไหวเนี่ย
ลืมตาสิ แต่ไม่หลับตา
ทำให้ กำลังของสติในกระแสหลักมันเอื้อต่อการ
หลับตานี่ ตาปิดนะ ลืมตาที่เท้าเปิด
ใช้ความเคลื่อนไหวกระแสรองหรืออิริยาบถย่อยได้ดีขึ้น
อย่าจำตาแต่ให้ลืมตา แต่
เมื่อก่อนกระแสรองของเราเนี่ยมันไปเคยชินทั้งหมด
ใจ สาย เรา
นะคือหมายความทำก็
นั้นผู้ปฏิบัติที่เราเนี่ย
ไปกับความเคยชินแม้แต่กระแสหลักคือยืนเดินนั่งนอนกัน
มันมี การของ
ไม่ใช่ว่าคนที่ปฏิบัติมานานแล้วจะจับความรู้สึกตัวในการยืนเดินนั่งนอนชัดเจนได้ทุก
ที่เราก็ ในเวอร์ชันของ อาตมาเนี่ย
อิริยาบถก็หาไม่
เวอร์ชันที่ว่า
บางครั้งก็ยังเผลอ
ทำไปด้วยพิสูจน์ด้วยความดีความเสียความได้ของเรา
นั่งไปนานๆก็เผลอนึกเผลอคิดเดินไปนานๆก็เผลอปรุงแต่งเผลอฟุ้งซ่าน
ไม่ใช่ว่าพบว่าปฏิบัติตรงนั้นมันดีก็ทำไป
เรื่องนอนไม่ต้องพูดถึงกัน
แล้วมันไม่ดีตรงไหนเราก็ไม่รู้
นะ
เพราะว่าดีแต่
ดังนั้นการที่เราตอกย้ำให้มีสติสัมยาในการเคลื่อนไหวเนี่ยถือว่าเป็นการตอกย้ำเส้นทางสร้างเส้นทางให้มันมีความ
เราไม่รู้ว่ามันดีอย่างไร ตรงนี้ คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สิ่งที่พระเจ้าสอนมาทั้งหมด
เข้มแข็งปลอดภัยกว้างขวาง จากที่ว่ามาเมื่อกี้จากทาง
ที่มันถูกมันตรงของท่านนะ เหมาะ
เดินธรรมดากลายเป็นทางเกวียนจากเกวียนเป็นทางล้อทางล้อเป็นทางรถทางรถเป็นทาง
เราทำแต่มันจะตรงกับเรา จะตรงกับเราหรือไม่ เราก็ต้องเอามา
ลูกลังจากทางลูกลังมาเป็นทาง
พิสูจน์
คอนกรีตหรือทางลาดยางตามลำดับ
ปัจจุบันนี้เรามีปัญหาว่าเราเอาคำสอนของครูอาจารย์มาใช้อยู่ได้ไม่ได้พิสูจน์
อันนั้นหมายถึงว่าเราตอกย้ำในการเคลื่อนไหวเนี่ยให้มีความหนักแน่นด้วยสติสัมยามากขึ้น
มาทดลองว่า เพื่ออะไร
ไม่ใช่ว่าเดินกี่ปีกี่ชาติก็ยังเป็นทางฝุ่นตลบอยู่งั้นมัน
ประโยชน์ที่เราจะได้ไม่ได้ก็จาก
ไม่ก้าวหน้านะ
บางอย่าง
เราปฏิบัติกี่ปีกี่ชาติก็ยังไปล่องรอยแห่งความเคยชิน
มันกำลังเราบางอย่างมัน ต่ำกว่าความสามารถของเราบางอย่างมันสูงกว่า
ไม่อยากจะละทางนั้น ไม่อยากจะละทางเสพทางสูบทางดื่มทางกินทางเล่นเป็นทางฝุ่นตลบ
ความสามารถของเรา ซึ่งใช้เวลาพอสมควร
ร่างกายก็เสีย
ไม่ใช่ว่าอาตมาจะทำถูกต้องแล้วต้อง
เราจะเห็นว่าร่างกายของเราถ้ามัน
ไม่อยากถูกต้องด้วยก็ไม่ใช่
ปราศจากสิ่งที่ฝุ่นตลบคือพิษภัยของการเสพ
อาจจะทำ แบบว่า รู้บ้างรู้บ้างมาเรื่อยๆ
ร่างกายแล้วก็ดีขึ้นเข้มแข็งขึ้น
แต่ไม่
เสียงของเราคงที่ขึ้นไม่แหบไม่พร่าไม่มัว
หลักเกณฑ์ว่าอันไหนที่มันไม่ถูก มันต้องสบายทั้งกายทั้งใจ
ไม่ขึ้นขึ้นโลเสียงจะแจ่มใสขึ้นไม่
แต่อันไหนที่มัน
หอบไม่ห้าวไม่เหนื่อย
ไม่ทำให้เราสบายทั้งกายทั้งใจ
นะ
เอา
มันปรับไปเรื่อยๆทั้งที่เป็นรูปธรรมนามธรรมมันไปด้วยกันนะ
ความรู้สึกมาอย่างเนี้ย พิสูจน์ เราจะรู้สึกอะไร
เพราะฉะนั้นในครั้งพุทธกาลการที่ท่านปฏิบัติท่านมี
บางอย่างสบายทั้งกายทั้งใจระยะต้น แต่ระยะยาวมันไม่สบาย
การประยุกต์เอาวิชาของฤาษี
อย่างเช่นเรากินอาหารบางอย่างอร่อยถูกใจ
ในแง่ของทางกายเนี่ยเข้ามาใช้ เช่นการ
สบาย
ดัดตนฤาษีดัดตนปัจจุบันยังมีหลักฐานอยู่วัดพระแก้วใช่ไหม
แต่ระยะยาวกลับเป็นทุกข์
ฤาษีดัดตนท่าต่างๆใน
ฉะนั้นเราก็ต้องพิสูจน์ว่าอันไหนที่มันสบาย
พระ
กายใจที่ไม่มีโทษทั้งระยะสั้นและระยะยาว
อริยเจ้าของเรานำมาใช้ที่ปัจจุบันพัฒนามาเป็นเรื่องโยคะ เรื่องออกกำลังกายเพื่ออะไรเพื่อพัฒนา
ตรงนี้มันยาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะ สั้นแต่ระยะยาวมันไม่เหมือนกัน
ดำรงธาตุขันธ์นั้นเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเป็น
เราก็มาเลือกก่อนว่า
บางแห่งท่านไม่ได้ทำอันนี้ท่านก็จะเอามาเป็นการทำงาน
สิ่งที่เราทำเนี่ย ระยะสั้นเป็นยังไงระยะยาวเป็นยังไง
การกวาดตาดหรือการกวาด หรือการทำกิจกรรม
ถ้าเราพูดตรงนี้ระยะสั้น
การก่อสร้างการทำอะไรต่างๆเป็น
เขาก็ดีระยะยาวก็ดีก็มาดูกันว่าระยะสั้นดีหรือระยะยาว
กิจลักษณะบางครั้งนะ แต่ถ้าใช้เวลาระยะสั้นแล้วก็ง่ายก็คือการมาปรับธาตุขันธ์
จะไม่ดี ระยะสั้นหรือสืบเนื่องจากระยะยาวมันจะไม่ดี
ดินน้ำลมไฟของเราเนี่ยให้สมดุล
ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เราจะต้องไปดูไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง
เพราะฉะนั้น ใน การใช้ธาตุขันธ์เนี่ยประกอบด้วยรูปกับนาม
แล้วเล่า
ถ้ารูปไม่เข้มแข็งนามก็เข้มแข็งไม่ได้ ถ้านามไม่เข้มแข็งรูปก็เข้มแข็งไม่ได้เพราะนั้นรูป มันจะต้องเข้มแข็งด้วยแต่ถ้าหากว่านามคือจิตใจสติปัญญาเราเนี่ยเข้มแข็งแต่ร่างกายธาตุขันธ์ไม่ดีเวทนาก็รบกวน
เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
เหมือนเอารถเครื่องรถที่ดีๆยี่ห้อดีๆไปใส่ไอ้ตัวถังรถที่มันไม่ดี
เราทำอะไรตรงนี้ ซึ่ง เรา
คุณจะขับไปได้สักเท่าไหร่เครื่องก็พัง
ทำไปโดยที่ไม่ต้องการพิสูจน์สังเกต
ช่วงล่างไม่ดียางไม่ดี ระบบนู่นนี่ไม่ดีแต่เครื่องของคุณดีมากแต่ระบบภายตัวถังมันไม่ดี
ระยะยาวๆ พิจารณาเพื่อ
รถก็ไปไม่รอดเหมือนกันใช้ไม่ได้นาน
ได้กำลัง
เพราะฉะนั้นเครื่องรถดีตัวถังก็ต้องดีด้วย สติปัญญาภูมิธรรมของคุณดีร่างกายคุณก็ต้องดีด้วยคุณก็ต้องดูแลใจใส่ร่างกาย
ที่นั่งตรงนี้พยายามนั่งเพื่อจะให้เห็นรายละเอียด
อันนี้คือหลักบูรณาการในวิธีการของ
ความรู้สึกแต่ละ
พระพุทธศาสนา
ขณะแต่ละขณะเนี่ย
คือดูแลรูปให้เป็นธรรม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
<coughs> นามให้เป็นธรรมถ้าดูแลไม่ดีรูปก็เป็นทุกข์นามก็เป็นทุกข์เรียกว่ารูปทุกข์นามทุกข์
ถ้าเรายกไปเราไม่เห็น ก็ความรู้สึกของเรา
รูปโลกนามโลก แต่พอเราดูแลดีด้วยสติสัมปชัญญะด้วย
ถ้าเราได้อารมณ์แล้วระหว่าง
การดูแลธาตุขันธ์ดีเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนดี
สิ่งนั้น สิ่งนั้นก็ไปสู่ความ ไม่สบายเรื่อย
มันก็เกิดนามรูปธรรม
ๆสิ่งไหนเบา
รูปต้องเป็นธรรมก่อน
สิ่งนั้นก็จะไปสู่ความสบายได้เรื่อยๆถ้าหากว่าหนักไปสู่เบา
ต่อไปก็รู้นามธรรม นามธรรมหมายความว่าจิตของเราเนี่ยมีสติ มีสมาธิมีปัญญาเข้มแข็ง
หนักมาเบาสบายมาไม่สบาย
คงเส้นคงวา ไม่ขึ้นขึ้นลงลงนี่ก็เรียกว่านามธรรมนะ
ถูกต้องไหม ถูกต้องถูกต้อง
นั้นการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวเนี่ยจึงเป็นอะไรที่มันเป็น เราเรียกเป็นไดนามิกคือเป็นพลวัต
สบาย ก็เปลี่ยนเป็นไม่สบาย
พลวัตหมายถึงว่ามี
ไม่สบายก็เปลี่ยนเป็นสบาย
พลัง ในการสร้างสรรค์
เพราะกฎของ
ที่ไม
ธรรมชาติจักรวาลเนี่ย่มีสองอย่าง
จำกัดนะที่ไม่จำกัดทำอะไรได้ตลอด
คือ เกิด
โดยที่ไม่มีข้อจำกัดเป็นพลวัตเหมือนกับมอนิเตอร์หรือไดนาโมที่มันปั่นไฟอยู่ตลอดเวลา24 ชั่วโมง
เกิดอย่างเดียว ถูกต้อง ดับอย่างเดียวถูกต้อง แต่สบายอย่างเดียวถูกต้อง
เมื่อไหร่ได้ไอ้มอนิเตอร์ตัวนั้นมัน
ไม่สบายอย่างเดียวถูกต้อง
ดับเงี้ยไฟมันก็ดับไปด้วยใช่ไหม
ถ้าหนักอย่างเดียวถูกต้อง
นั้นธาตุขันธ์ของเราเหมือนกันการหมุนเวียนของธาตุขันธ์ธาตุสี่ที่มัน
เบาอย่างเดียวถูกต้องมันต้องกฎเดียวกันหมดเลย แต่ในโลกจักรวาลนี้มันมีกฎอยู่สองอย่างเกิดกับดับเกิดแล้วไม่ดับ
ต้องหมุนเวียนตลอดเวลาถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งมันเกิดดับหรือติดขัดขึ้นมาปั๊บเนี่ยร่างกายมีปัญหาละ แล้วนาม
ซึ่งทั่วไป
คุณจะแน่แค่ไหนคุณก็ต้อง
เราเกิดแล้วเนี่ย รักษาเพื่อ
แปรปรวนไปกับมันเหมือนกันนะ
ให้มันดับ แต่รักษาแล้วมันไม่ดับเลย
เพราะนั้นเอง ในการปฏิบัติ
มันก็อยู่ไม่ได้
ถ้าเราเข้าใจหลักการอย่างนี้แล้วเนี่ย
หายใจเข้า
เราจะใส่ใจในการทำความเพียร
มันก็ออก ถ้าหายใจเข เข้าหรือออก
ไม่ใช่ได้ละเหตุการณ์พาไปพอทำความเพียรอยู่ดีๆเพราะเหตุการณ์หนึ่ง
หายใจออกตลอด หายใจเข้าหายใจออกอะไรสบายอะไรไม่สบาย
ชักจูงไปเรื่องอื่นแล้วก็ลืมตัวนี้ไปวิ่งกับอันนั้นพอจะกลับมาทำความเพียรอีกทีจิตมันเตลิดไปไหนแล้วไม่รู้ควรจะดึงจิตมาเข้าที่ใช่ไหม
หายใจเข้า เราหายใจออกอะไรสบายอะไรไม่สบาย
เราจิตของเราก็ไปกับเรื่องราวต่างๆนั้นการทำความเพียรเป็นหลักหมายถึงมีใจด้วย
ได้ไหม
ใจที่ห่วงหา
ตอบได้ไหม
อะไรใจที่ฝักใฝ่รัก
ไหนสบาย
ไม่ลืม
หายใจเข้าสบายหายใจออกสบาย
ถ้ามีกิจกรรมอย่างอื่นแทรกเข้ามาก็
หายใจออก
เอาตัวอิริยาบถย่อย
สบายไม่สบาย
กระแสรองเนี่ยไปทำด้วย
สบายหายใจเข้า
มีสติสัมปชัญญะในการตามรู้ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะจิตส่วนหนึ่งมันจะต้องส่งไปกับ
ไม่สบาย หายใจเข้าไม่ลื่นเป็นไง ครับ แต่ความรู้สึกว่าหายใจออกสบายเนี่ย
งานที่เราทำ ส่งไปกับวัตถุที่เราจับใช่ไหม
มันสบายอย่างนั้นเรายังทนอยู่ได้ไหม
แต่ ตั้งทำกระแสหลักล้วนๆคือยกมือเดินจงกรมสร้างจังหวะเนี่ย
ไม่ได้ ไม่สบายเกินไป
มันได้ล้วนๆจิตของเราไม่ได้ส่งออก
ก็อยู่ไม่ได้ ไม่สบายเกินไปก็อยู่ไม่ได้ทุกข์เกินไปเพราะฉะนั้น
มันก็เป็นผลให้การเจริญสติของเราเนี่ยมันก้าวหน้ารวดเร็ว
ของสองอย่างต้องสมดุลกัน
แต่ อย่างไรก็ตามอย่างที่กล่าวแล้วว่าตัวนิวรณ์แต่ละตัว
ถ้าสมมติเข้า 10 วิ
เรายัง
ออก
ไว้ใจไม่ได้ถ้าหากว่าอินทรีย์ของเราไม่พร้อมธาตุขันธ์เราไม่พร้อม
5 วิ ต้องให้สมดุลกัน มาทดสอบไปทดสอบมาหายใจเข้า
นิวรณ์เราพูดกันบ่อยแต่ว่ายากที่เราจะเข้าใจมันแจ่มแจ้ง
ออก แรกๆมันหายใจเข้ามันไม่สะ
อย่างข้อแรกที่เรียกว่ากามฉันทะเราคิดว่ากามฉันทะก็คือความใคร่ในกาม
2 วิหายใจออก หายใจ 3วิ ถ้าหายใจไปนานๆมันก็เหนื่อยได้
ทีนี้ถ้าหารู้ไหมคำว่ากามเนี่ยไอ้
ตอนแรกๆมันดีนะ
ขอบข่ายมันกว้างขวางแค่ไหนใช่ไหม
แต่พอมาปรับหายใจเข้า
สิ่งที่เรามองทางตาเราชอบไม่ชอบมันก็เป็น
3วิหายใจออก 3วินานๆไปก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะมันสมดุลกัน
กาม สิ่งที่เรายินทางหูเราชอบหรือไม่ชอบ
เพราะนั้นกฎของความสมดุลมันต้องหาไปที่สิ่งที่เราพิสูจน์ได้สิ่งหยาบๆไปมีปัญหานะว่าในกายในใจใน
มากน้อยก็เป็นนิวรณ์ละ นะ จมูกลิ้นกายใจก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีความชอบไม่ชอบอย่าง
ภาพเห็นใจพิสูจน์สิ่งที่เห็นอย่างนี้ซะก่อน
รุนแรงขึ้นเนี่ยไอ้ตัว นิวรณ์ก็แรงไปตามกำลังของความชอบหรือไม่ชอบเป็นหลัก
ตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่เราไปพิสูจน์ในสิ่งที่
ความชอบ
เรามองไม่เห็น
ก็จะนำไปสู่ตัว
เขาว่ามาอย่างเนี้ย
ถีนมิทะความง่วงเหงาห้องนอนเบื่อเบลอ
เราพิสูจน์อะไรพิสูจน์อะไรมันก็ไม่เห็น เพราะเรายังไม่ได้เห็นไปตาม
ความไม่ชอบก็จะนำไปสู่ปฏิฆะหงุดหงิดขุ่นมัวเศร้าหมอง
เหมือนเราอ่านหนังสือที่หนังสือ
แล้วความไม่รู้
เขาเขียนมา
ตามความเป็นจริงทั้งชอบและไม่ชอบก็นำไปสู่ความหลง
แต่เราแค่อ่านออกเพราะเรายังไม่ได้เรียนกอ
ก็ก่อให้เกิดความ
ไก่ยังไม่ได้เรียน
ปรุงแต่งฟุ้งซ่าน
อ่านอะไรก็ไม่ออก
ลังเลสงสัย
จนกว่าเราจะไปอ่านเขาเรียนแบบเขา
มันก็ไปสู่ตัวโมหะ
ทำแบบเขาแรกๆก็อ่าน
นะ เพราะฉะนั้นนิวรณ์ทั้งห้าคือย่อแล้วเหลือสามคือราคะโทสะโมหะนั่นเอง
เพราะฉะนั้นตรงนี้ใน
นะ เพราะกิเลสที่เป็นต้นตอหรือเป็นอกุศลมูลเนี่ย
เบื้องต้นสำหรับผู้ ปฏิบัติแล้ว
มันมีเป็นรากของ
ก็ถือว่าเป็นการทบทวน
กิเลสทั้งปวงมันก็กำเนิดมาจากนิวรณ์ห้านั่นเอง
ชัดเจน สิ่งที่ยัง ไม่ชัด
นิวรณ์ห้าก็
ที่ยังไม่เคยได้ฟังได้ยินได้ฟังก็จะได้ยินได้ฟังสิ่งได้ยินได้ฟังแล้วก็จะชัดเจนมากขึ้น
กำเนิดมาจาก อิทธาลมและอนิฏฐาลมคืออารมณ์ที่ชอบและไม่ชอบสองตัวแค่นั้นเอง ความรู้สึกชอบไม่ชอบสองตัวก็พัฒนามาจากหลักของไตรลักษณ์
ชัดเจนความแจ่มใส ความโล่งโปร่งเบาสบายของเรา
แล้วหลักของไตรลักษณ์ต้นกำเนิดก็
ทั้งหลายความ
กำเนิดมาจากการเกิดและการดับ
คิดเห็นก็ตรง
แต่ละตัวมันส่งทอดเป็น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 ทอดไป
ต่อกัน สำหรับผู้ใหม่ก็ต้องมีศรัทธา
แต่เราก็ไม่จับที่เหตุที่มันกำลังเกิด
ความตั้ง ใจ
ถ้าไม่มีเหตุเกิดเราไม่ต้องไปสืบสาวเราเรื่องหามันยุ่งยากต้องที่มีเหตุเกิดเช่นนั่งไปนั่ง
เรามีความรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ เรารักอย่างอื่นเรารักได้
มามันง่วงมันมีเหตุแล้ว
หาลูก
เหตุคือความง่วงมันมาจากไหนก็ค่อยๆหารากหารูทแล้วถอนมัน
ชอบลูกพี่ลูกน้องเราก็รักได้ แต่สิ่งเหล่านั้นที่เรารักเนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ
ความเบื่อ ความขี้เกียจ
สิ่งที่เรารักมาอยู่มันก็จากไป
มันเป็นเหตุแล้ว แล้วก็สืบ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรัก
หารากหารูทมาจากไหนความรู้สึกแบบนี้
หรือว่า มันก็อยู่ตลอดเวลานั่นคือ
ความ รักใคร่กำหนัดความยินดีเป็นเหตุแล้ว แล้วก็สืบหารากหารูทก็ถอน ความหงุดหงิดปฏิฆะ
อะไรที่เรารักอยู่ตลอดเวลา
เกิดความไม่แช่มชื่นไม่เบิกบาน
มันดีทั้งนั้นเป็นลักษณะมันเป็น
มันเป็นเหตุแล้ว แล้วก็ตามหารากหารูทมันก็ถอน
ถ้ามีความรักใดในโลกแสดงว่าเรารักดี
อย่างนี้เรื่อยไป มันก็จะถูกต้องตามหลักของวิปัสสนา
แต่เราบอกความรัก นี้มันเป็นเรื่องประเพณีเป็น
แต่ถ้าหากว่า
ความรู้สึกแต่ที่แท้จริง
เหตุมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่ตามรู้ตามพิจารณาแล้วทุกข์ไม่กำหนดรู้
ลึกๆแล้วเนี่ยมันก็รักตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองแล้วสิ่งที่ดี
สมุทัยเราก็ไม่ได้ตามถอนมัน นิโรธความเพียรพยายามที่จะถอนก็ไม่มี
ให้สิ่งที่ดี แก่ตัวเองและสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร
มรรคมันก็เกิดขึ้นไอ้นิโรธ
ไม่ใช่ความดี
มรรคคือความเพียรพยายามที่จะตามดึงตามถอนออกมาตามละแล้วก็นิโรธคือการที่สลัดละทิ้งปล่อย
แต่เป็นความ พอดี ความพอดี ต้อง
วางจนดับสนิทเนี่ย
ดี นับตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆกินอาหาร
มันก็ต้องสัมพันธ์กันนะ นั่นเองหลักของพระพุทธเจ้า
อาหาร
ชัดเจนที่สุดในตัวมันทั้งหมดเลยที่เรียกว่าเป็นสวาขาตธรรม
พอดี อาหารนี่อร่อย กินน้อยเกินไปไม่ดีก็ไม่พอดี
และในเมื่อหลวงพ่อเทียนนำมาขยายในรูปของการเคลื่อนไหว
ตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์
ก็ยิ่ง ง่ายขึ้นไปอีก เห็นราก
ตาหูจมูกลิ้นกายใจให้พอดีทั้งหมด
เห็นรากเห็นรูทเห็นที่ไปที่มาง่ายขึ้นอีก
เราจะทำให้มันพอดีทั้งหมด
เพราะฉะนั้นเราตั้งใจปฏิบัติสิ่งนี้อย่างถูกต้องแล้วมันไม่มีข้อลังเลสงสัยใดๆเลย
จะไปทำพอดีแต่ละอย่างละอย่างละอย่าง มันยากมาก
เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการปฏิบัติ
เราไม่รู้เอาอะไรนะทำตามที่มาตรฐานวัดมาว่าพอดี
ก็จึงอยากจะให้ พวกเราทั้งหลายเนี่ยให้มีความ
ดังนั้นเราจะไปทำที่ไหนให้พอดีมันพอดีทั้งหมด
เรียกว่าโยนิโสคือมีความแยบคายในการศึกษาคือพยายามเอาความสำคัญมั่นหมาย
ที่สุดเราก็ทำ ใจให้พอดี
เป็นตัวตนเนี่ยออกไป ถ้าเรายังมีความสำคัญมั่นหมายคือถอนสักกายทิฏฐิไม่ได้เนี่ย
ถ้าทำใจให้มันสบายเกินไป ก็ไม่เป็นเหตุให้เกิด
มันก็ยังเป็นสุขเป็นทุกข์กับคน
ทำให้ใจไม่สบายเกินไปก็เป็น
เป็นดีเป็นชั่วกับคน
ท่านบอกให้ละสังขารเสีย
เป็นชอบไม่ชอบกับคนเมื่อความเป็นคนเป็น
ทำให้ตัวเองสบายเกินไปสบายเกินไป
เราเป็นเขายังฝังแน่นอยู่ในใจเนี่ย
ปล่อยใจโล่งเกินไปก็
มันก็หลีกหนีนิวรณ์ไม่ได้
เวลามันเกินไป
ทีนี้เราจะถอนได้ไงในสังโยชน์10ประการมันขึ้นต้นด้วยสักกายทิฏฐิ
ตรงนี้เรียกว่ากามสุขาลิกานุโยค
เราเป็นใครมาจากไหนเรามีดีอะไรเราเป็น
คือมัน
มีตัวตนมีสติปัญญาประสบการณ์ความสามารถอย่างไรมันจะนำขึ้นมาอ้างเป็นตัวตนเป็นสักกายทิฏฐิ
ยากเลย มันเกินพอดี
แล้วก็นำไปสู่
เมื่อมันเกินพอดีแล้ว
ความ ขุ่นมัวเศร้าหมองเพราะมันจะเกิดความชอบ
เราก็จะได้รับผล ตาม
ไม่ชอบตามมานะ
ตัวที่สบายเกินไป
นั่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแม้จะเล็กน้อยนะแต่ว่าถ้าเราไม่แยบคายเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้มันกลายเป็นเหตุใหญ่ๆขึ้นมาได้
ที่สบายเกินไปแล้วก็ไม่สบายเกินไป ก็ทำให้เกิดความหงุดหงิด
นะเช่นเราอยากเราหิวข้าวเงี้ย ถ้าเราไม่มีความแยบคายแล้วก็ความหิวเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่สบาย เพราะฉะนั้นสิ่ง
แต่ถ้าเราไม่ได้เฝ้าดูความหิวความหิวนำไปสู่ความอยากความอยากนำไปสู่ความหงุดหงิด
อย่างนี้ เราก็ต้องมาทำกัน
ความหงุดหงิดนำไปสู่ความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่าน
ที่ทำไปแล้วมันไม่ถูกก็ต้องมาทำกันใหม่
ถ้าเราไม่ดับต้นมันนะ
เริ่มต้นใหม่ศูนย์
หรือว่าเช่นเราหิวข้าว
ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมเราคิดว่าเราเป็นผู้เก่าที่ปฏิบัติมานานแล้วไม่ถูกนะ
หิวเหล้าหิวบุหรี่พออยากขึ้นมาไม่ ตอบสนองมันก็จะหงุดหงิดหงุดหงิดก็ต้องไปเสพมันเพราะเสพมันก็
ในแง่เรื่องตัวนั้นถูกนะในแง่ตัวสมมติในแง่วัตถุนะ
มีกำลัง พอมันเป็นเหตุหิวขึ้นมาอีกก็
เริ่มต้นมาจากเรื่องต่อเติม
ซ้ำไปซ้ำมาอยู่มันเลิกละไม่ได้
เริ่มต้น ต่อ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 ยอด
ก็ทำให้เราไม่สามารถข้ามพ้น
แต่สำหรับในการ
ตัว
ธรรมชาติที่เป็น
สังโยชน์ตัวต้นๆแค่สักยทิฏฐิ
ธรรมชาติของชีวิตเนี่ย
ถ้าเราข้ามไม่ได้แล้วอีก9ตัวมันจะไปได้ไง
มาถูกต้องอย่างนั้นไม่ได้
นะ เพราะนั้นเราปฏิบัติธรรมไปถึงไหนก็ตามไอ้สิ่งที่เรา
ที่เขาบอกว่าแค่มหาชาติมาหลายปีก็ยังไม่ถึงสัก
เสพติดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสขั้นต้นๆเนี่ยยังเลิกละยังบรรเทาไม่ได้
ใช่ไหม แต่หลายสิบปีพูดได้ไหม
เราก็อย่าไปหวังว่าเราจะก้าวอะไรไปไกลกว่านั้น
ไม่ได้เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นใหม่ศูนย์ใช่ไหม
มันเสียเวลา ในการพัฒนา
เริ่มต้นหายใจใหม่ศูนย์
เพราะนั้นสิ่งเสพติดทั้งหลายที่เป็นเรื่องนอกๆเนี่ย
สร้างจิตก็ได้
ต้องเป็นลายเป็นตายร้ายดีต้องสลัดให้หลุดสลัดให้ขาด
ต้องเริ่มต้นใหม่ศูนย์เริ่มต้น
มันจะดิ้นตายก็ช่างมันเพื่อเห็นแก่คุณธรรมเบื้องสูง
จากการหายใจ นั้นเราจะเห็นว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย
เราต้องไม่กลัวต้องเด็ดขาด นะคนที่จะเข้าถึงธรรมขั้นสูงเนี่ยต้อง
เริ่มต้นทำความเข้าใจถูกต้อง
เข้มแข็งต้องเด็ดขาดไอ้ทำอ่อนแอต่อสิ่ง
ว่าสัมมาทิฏฐิ
ยั่วเย้าเร้ารุมสิ่ง
เป็นองค์ของ
เสพติดเล็กๆน้อยๆนี่ไม่ได้ทีเดียว
ปัญญา
นับตั้งแต่รส อาหารสิ่งเสพติดทั้งหลาย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายที่เราพยายาม ที่จะเข้าไปเสพเนี่ยต้องพยายาม
ในภาคปฏิบัติของปัญญาเริ่มต้น
ถือว่ามันเป็นเหตุละเห็นเหตุก็เริ่มต้นจากใจของเราที่เต็มไปด้วยความอยาก
คือต้อง
ถ้าเราตามรู้เหตุอันนี้ตลอดเวลาเฝ้าดูมันตลอดเวลาไม่ปล่อย
หาความถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ ถ้าสมมติว่าเราเห็นยังไม่ถูกต้อง
ไม่เขาเรียกว่ามีปกติ
องค์มรรคทั้งหมด
เห็นภัย
ตั้งแต่สัมมาสังกัปปะสัมมาญาณสัมมาวิมุตติไปหมดเหมือนกัน
ในโทษทั้งหลายแม้เล็กน้อยพยทัสสาวี อะไรเป็นเหตุแห่ง
แต่พอมันถูกต้อง
โทษเป็นภัยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราอย่ามองข้าม
ตั้งแต่แรก นั้นสัมมาทิฏฐิ
เราพยายามจัดการทันทีนะ
มันก็ พอ ถ้ามันหันไปผิด
เพราะฉะนั้นตลอดเวลานี่คือความไม่เผลอ
เราไปดูที่ต่างๆมันก็ไปผิดแล้ว
ความไม่เพลินและเฝ้าสังเกตอย่างใกล้ชิด
เพราะนั้นในมรรคองค์แปดพระเจ้าตรัสยืนยันด้วยมรรคเดียว
และแก้ไขเหตุที่เกิดตลอดเวลานี่ถือว่าเป็น
ว่าปฏิบัติให้ถูกต้องแล้ว
ความแยบคายไม่ประมาท
มันจะพ้นทุกข์
การปฏิบัติ มันจะก้าวหน้าของมันเองโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรมากอะโดยที่ระวังที่เหตุที่จิต
ใช้คำว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาญาณ สัมมาสัมปประชด
แต่ความเพียรเป็นตัวสนับสนุนกำลังของสติสัมปชัญญะ
ถ้าเราทำ ความคิดเห็น
ทำให้เราไหวทันขึ้น
ของเราไม่ถูกต้องแล้วเราต้อง
ทำให้เรารู้เร็วขึ้นทำให้ได้เห็นเหตุได้ไวขึ้น
มาหวง ที่
ถอดถอนได้ไวขึ้นเท่านั้นเองนะกำลังความเพียร
แล้วก็มาดูนิยามของความคิดเห็นที่ถูกต้อง
แต่ถ้าเราความเพียรเราไม่ดีไอ้การที่จะความไวต่อการรู้เหตุที่มันเกิดเนี่ย
เป็นอย่างไร แต่ละคนก็มีความคิดเห็น มีทิฏฐิ
ความพอใจไม่พอใจที่มันเกิดมันไม่ทัน
มีความเห็น ของแต่ละคน
เผื่อรู้มันก็ไปไกลแล้วอย่างนี้เรียกว่ากำลังของสติ
มันแยกเหมือนกันทีนี้เราจะอะไรเป็นมาตรฐานกลางมันถูกต้องเป็นกลาง
สัมปชัญญะปัญญาเราไม่พอ ที่จะทำให้มันพอก็มีทางเดียวคือจะต้องทำความเพียรอยู่อย่างสม่ำเสมอนะ
พระเจ้านั้นให้นิยามเอาไว้ คืออริยสัจสี่นั่นเองเป็นนิยามของคำว่าสัมมาทิฏฐิ
เพราะฉะนั้นใน ช่วงเช้าวันนี้เรา
ว่าสิ่งที่ถูกต้องได้
ทำความเข้าใจแค่นี้คือปรารภถึงว่าเราจะต้องมี
ให้เข้าใจว่า ชีวิตของเราเนี่ย
รูปเข้มแข็งมีนามเข้มแข็งมีร่างกายมีธาตุสี่ขันธ์ห้ารองรับ
เป็นที่ตั้งของตัณหาทั้งหมด ตลอดเวลาทีเดียว ให้เข้าใจ
นามธรรมดีธาตุสี่ของเราต้องเข้มแข็ง
ว่า ตัณหานั้น เราจะรู้มันหรือไม่รู้มันมันอยู่ตลอดเวลา
ถึงจะรองรับในขันธ์ห้าได้เข้มแข็ง รูปโลกนามโลกก็จะไม่มีก็มันจะกลายเป็นรูปธรรมนามธรรม
ไม่ใช่มานั่ง รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัว เรารู้สึก
การรู้สมมุติการรู้ปรมัตถ์มันก็ง่ายขึ้น
สบาย ยิ่งนานๆช่วงสมมติมันเริ่มขยับไปเรื่อย
ถ้าเราทำหลักเบื้องต้นให้มันชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วเนี่ย
ทุกคนก็มา
ในท่ามกลางและที่สุดมันก็ดำเนินไปเองมันเป็นกระบวนการเดียวกัน
รู้สึกไม่สบาย
ดังนั้นก็จึงพรรษานี้เราจึงไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของ
มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เริ่มอยู่ในอากาศที่ร้อน
ที่ปฏิบัติเราไม่ควรประมาทนะ
ยิ่งนานยิ่งอบอ้าวยิ่งเหงื่อไหลใครโคลน
ว่างไม่ได้ว่างก็ปรารภความเพียร
ก็ไม่สบาย
<coughs> แต่ถ้ามีกิจการงานที่ทำเราก็ใช้ความเคลื่อนไหวกระแสรอง
ยิ่งอยู่อากาศที่หนาวเกินไป ยิ่งนานยิ่งนาน ยิ่งจะยิ่งหอบ
คือมีสติสัมยาในการทำงานนั้นๆ
ยิ่ง กิน ก็ไม่สบาย
<coughs> เวลาจะทำกิจนั้นกิจนี้เราก็ใช้สติสัมยา
เป็นของมันเอง อันนั้นเองเมื่อรู้ว่า
เช่นรับอาหารบิณฑบาตทำกิจ
ชีวิตเนี่ยเป็นที่ตั้งของ
ของสงฆ์อะไรพวกนี้เราก็ทำด้วยสติสัมยา
ท่านก็ศึกษาต่อไปว่า
พยายามดูว่าจิตของเราเนี่ยมันมีการแบ่งแยกเป็นตัวเราของเราเป็นสักกายทิฏฐิไหม
มันมีที่มา มาจากอะไร มาจากสาเหตุอะไร
สังเกตตลอดเวลาทีเดียวตัวนี้
ความไม่สบาย
ถ้าเราไม่ใส่ใจตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นเหตุ
กาย มาจากสาเหตุสี่ประการ
จากเล็กๆน้อยๆเนี่ยขึ้นมาเป็นเหตุใหญ่ได้เสมอ
การกระทำเกินพอดีมากเกินไป
นะ นั่นไฟกองใหญ่ที่มันไหม้บ้านไหม้เรือนได้มันก็
ทำงานมากเกินไป
ไม่ขีดกั้นเดียวแค่ไฟ spark นิดเดียว
สมมติว่าเราออกกำลังกาย
พอมันไม่ติดเชื้อเพลิงใช่ไหม
เราพอดีเราอยู่ที่ 4 ครั้ง
มันก็ลุกลามไปทั่วบ้าน
เราทำสัก
เหมือนกันกิเลสเราเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามเนี่ยพอมันเป็นเหตุขึ้นมาเนี่ยมันไหม้คุณธรรมใหญ่ๆหลักๆที่เราสั่งสมมาตั้งนานนี้
50 ครั้ง60 ครั้ง เราก็ไม่สบายแล้ว มันเกินพอดี ตัวกรรม สองจิต
ไปในชั่วพริบตาทีเดียวนะถ้าเราประมาทนะ
ความคิด คิดมากเกินไป
ในช่วงเช้านี้ก็คิดว่าในสิ่งที่
คิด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 จิตเราเครียดเกร็งตึงปวดหัว
นำกุศลธรรมเป็นการแผ่เมตตาออกไปนี่ก็
อย่าง ทำให้เกิดความไม่สบาย
ถึงว่าจะทำให้เราทั้งหลายเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกัน
อันที่สาม ดินฟ้าอากาศ
มีความปรารถนาดีก่อนพร้อมกับใช้ปัญญา
อากาศร้อนเกินไปร้อนเกินไป
รู้เท่าทันเหตุอะไรเป็นความเสื่อมความเจริญก็ให้รู้เท่าทัน
มากเกินไป เราจะรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ตามก็ร้อนเหมือนกันหมด
ก็ป้องกันตัวเองได้ปลอดภัย ด้วยกันทุกคนทุกท่าน
อันที่สี่
เทอญ
อาหารที่บริโภค อาหารที่ไม่ถูกต้องและมากเกินไปก็ทำให้เราไม่สบาย ทั้งสี่อย่างนี้เป็นที่มาของความไม่สบายของกายไม่สบายของรูปอันนี้ สมมติเรานั่งเนี่ยนั่งนี้เป็นอะไร มันเป็นกรรมใช่ไหม เป็นกายกรรม ถ้านั่งนานเกินไปเราก็ไม่สบายใช่ไหมกรรมจิตอุตุอาหารทั้งสี่อย่างนี้เป็นที่มาของความไม่สบายกาย นั้นถ้าปรับสี่อย่างนี้ให้ถูกต้องและพอดีความสบายกายก็เกิดตลอดเวลา ปรับเรื่องสี่เรื่องเนี่ย